กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้วันนี้เรา วันนี้ผมไปได้ไปหาชุดอันนี้ออกมาครับ ก็คือเขาเอาได้เอาของเก่าๆครับมา reset ใหม่ แล้วจะมีสุ่มหลังกล่องเป็น trigger ครับ เป็นการเรืองแสงเนาะ อันนี้ผมไปหามาได้เนาะจากเซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้าน นะครับ เออนะครับอุ๊บโอ้โห ขอปรับกล่องแป๊บนึงนะครับ โอเคครับได้ละ ใครโทรมาตอนนี้เนี่ย โอเคครับเรามาเข้าสู่ช่วงรีวิวกันต่อเลย ปรับกล้องก่อนครับ นะครับวันนี้เราก็จะมาเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องให้ดูเลย เขาเรียกว่าเป็นของขวัญวันเกิดน่าจะถูกกว่านะ นะครับเดี๋ยวเราจะผมซื้อเออีกตัวหนึ่งนะ เป็นของ โคโน่เจ็ตดากอนนะอันนี้มีอีกอันหนึ่งนะที่มันเป็นเด็กผู้หญิงแต่ผมซื้อไม่ทัน ครับ ฮะ นี่นะครับเป็น ของโคโนโคโน่นะอันนี้ผมไปซื้อมาผมไปซื้อทัน ตอนนั้นเหลือน้อยมากทุกคนแบบสองอันสามอันเนี่ย เนี่ยเหลือโคโน่เจ็ดเนี่ยโคโน่เจ็ดดากอนเออ เออเดี๋ยวเก็บการ์ดกันทุกคน การ์ดแป๊บนึง อันนี้คือผมได้ลองเล่นไปสัก สักหนึ่งถึงสองรอบละ แล้วก็ โคโน่เนี่ยเป็นที่ ไม่อธิบายไม่ถูกนะก็เอาไว้นี่ก่อน อ่าครับเรามาแกะ deck นี้กันดีกว่าอันนี้เป็น deck ที่ผมเพิ่งหาเจอนะเนี่ย คือเป็นแบบเป็น deck เดียวเลยที่หาทันอะ แบบ deck อื่นนี่คือแบบเก็บไม่ทันเลย โอ้แบตเหลือนานแล้วต้องรีบรีวิวหน่อย ชุบ อันนี้แบบมันนิ้วพิฆาต แกะละ เปิดอะไร ครับในกล่องก็จะมีเหมือนทุกกล่องครับก็คือ สนาม แล้วตัวเด็ก โอ้โหเห็นชัดเจนเลย นี่ครับ ทิกเกอร์ครับ นี่นี่เป็นตัวเด็ก เดี๋ยวเราค่อยๆแกะ ค่อยๆแกะนะ ค่อยๆแกะครับเดี๋ยวกลายเป็นรอย แกะยาก แกะยากมาก อันเดี๋ยวดึงการ์ดมาให้ดูเลยดีกว่า ครับเดี๋ยวแกะให้ก่อน โอ้โหแกะยาก โอเคครับแกะออกละ เดี๋ยวใส่ใส่ก่อนใส่ขึ้นก่อน ผมแกะตัวของโคโน่ผมได้เป็นสติกเกอร์ เกินก็เอาเป็นนี้ก่อน เรามาดูตัว deck กันเลยดีกว่าครับ ใบแรกจะเป็น เลเวนแห่ <laughs> นะครับ เลเวนเลเวนอะไรอย่างนี้แหละทุกคน ผมพยายามนึกอยู่นะ เลเวนเลเวนหรือเลเวนแฮหรืออะไรอย่างนี้แหละ นะครับเดี๋ยวนะใบแรก โฟกัสไม่ได้ เลเวนแฮเอเซล เอเซลครับข้อสามารถการครับ ถ้า vanguard ของคุณมีชื่อ ราชสีห์ เอ่อ ภูลำร้อน บอลแอเซล counter blast หนึ่งครับรายการนี้ในสภาพ สภาพอะไรแหละครับ เมื่อ unit โจมตีครับ ถ้าคุณมีราช ราชสีห์ไอตัวเดียวแหละผมอ่านไม่ออกเหมือนกัน อยู่ใน soul ของคุณครับ counter blast หนึ่งจนจบ turn ครับ unit ได้รับ power บวกหนึ่งหมื่นห้าพัน และคู่แข่งจะไม่ได้ และคู่แข่งจะไม่สามารถ และคู่แข่งจะไม่สามารถ call การ์ด ที่มีความสามารถพิทักษ์ได้ครับ ให้มาทั้งหมด สามใบ เอาเอากันเนาะขอตาไปหน่อย ใบที่สองครับ ราชสีห์แห่งอัคคี ที่ลุกโชน พลาติน่าเอเซลครับ ความสามารถการครับ counter blast หนึ่งในการ drive check ครั้งที่หนึ่ง ของ turn นี้จะเปลี่ยนเป็น คุณดูการ์ดสองใบบนสุดจากกองการ์ดคุณนำหนึ่งใบจาก ในนั้นเข้าเข้า trigger zone นำหนึ่งใบจาก นั้น call ลงช่อง R ถ้า soul ของคุณ ถ้าใน soul ของคุณเป็นเกรดสามเป็นจำนวนสองใบหรือมากกว่า จะทำให้อะไรอ่ะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ความสามารถการ์ด จะจะเปลี่ยนแปลงการ drive check ครั้งที่สอง เป็นต้นไปด้วย ให้มาทั้งหมดสองใบ ครับตัวที่สอง ราชสีห์ภูลำร้อน บรอนเอเซล ถ้าคุณมีทั้งสุดยอดอัศวิน เบอร์เมนส์และอัศวินผู้เพียบพร้อมฮะฮะอยู่บนบ้าน พวกผู้ผู้เพียบพร้อม กาเลตอยู่บนช่อง V หรือ R ของคุณครับ จ่ายหนึ่ง soul charge หนึ่ง soul charge หนึ่งครับ นักรบราชสีห์เพลิงฝึกหัด คลิฟ ride การ์ดใบนี้ในสภาพ ตรงอะตรงอะทุกคนตรงผมอารมณ์สภาพอะไร และถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดสองหรือต่ำกว่า unit นี้ drive ลบหนึ่งจนจบ turn เมื่อ unit นี้โจมตีครับ คุณสามารถ call การ์ดจากบนมือหนึ่งใบใบลงช่อง R ได้ ให้มาทั้งหมดสี่ใบ อันนี้ผมไม่ได้เคยเล่นยุคเก่าอะไรเลยนะ ผมว่าแค่ซื้อมารีวิวเฉยครับ สุดยอดอัศวินเบอร์แมน เบอร์แมน เมื่อลงสนามจากบนมือครับ เมื่อลงสนามจากบนมือคุณนะครับ ทิ้งการ์ดจากบนมือคุณหนึ่งใบ ค้นหาอัศวินผู้เพียบพร้อมกาเลตไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดคุณ call การ์ดใบนั้นลงช่อง R และสับกองการ์ดคุณ เมื่อลงสนามด้วยค่า cost หรือความสามารถของการ์ดคุณ unit นี้ได้รับ power บวกสามพันจนจบ turn ให้มันทั้งหมดสองใบ
หนูก็ได้ข้าว ได้ข้าวได้เสื้อ
ต่อไปครับ ราชสีห์เพลิงวายุวันเดอร์เอเซล เมื่อลงสนามครับเขาจะจ่ายหนึ่ง soul ครับ retire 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 อสุรกายราชสีห์เพลิงแดง อสุรกายราชสีห์แดงเพลิง โฮโฮเวนหนึ่งใบจากช่องอาค้นหาค้นหาราชสีห์ผู้เร่าร้อน บรอนเอเซลไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดของคุณ